XPENG G6 มีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ระหว่างรุ่น Standard Range และ Long Range นะครับ มีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะพามาอธิบายนะครับเป็นข้อๆระหว่างข้อแตกต่างทั้ง 2 รุ่นครับ XPENG G6 Standard Range นั้นจะใช้แบตเตอรี่แบบ LFP นะครับ หรือว่าลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองนะครับ ความจุของแบตเตอรี่ 66 กิโลวัตต์นะครับ 1 ชาร์จจะอยู่ที่วิ่งอยู่ประมาณ 435 กิโลเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นมาตรฐานนะครับ WLTP นะครับในการใช้งานจริงนะครับที่แม่นยำที่สุดนั่นเองครับ ในส่วนของแรงม้ารถคันนี้อยู่ที่ 258 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็แรงม้าขนาดนี้แรงบิดขนาดนี้ใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ ส่วนการรับไฟสูงสุดรุ่น Standard นั้นจะอยู่ที่ 215 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเหลือๆนะครับในบ้านเรานะตอนนี้เนี่ยตู้ที่เราจะเจอได้บ่อยที่สุดนั่นก็คือ 120 กิโลวัตต์นะครับตามปั๊มน้ำมันทั่วไป 150 180 เราก็จะเจอกันได้แบบประปรายนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์เหมือนกันนะครับทำให้แบตเตอรี่นั้นชาร์จไฟได้แบบ fast charge ทุกตู้ครับ มาถึงในรุ่นของ Long Range กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่จะแบบ NMC นะครับหรือว่า Nickel Manganese นะครับ Cobalt จะอยู่ที่ 87.5 กิโลวัตต์นะครับ 1 ชาร์จจะวิ่งได้ 570 กิโลเมตรนะครับ ตามค่ามาตรฐาน WLTP ส่วนแรงม้าจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ 285 ส่วนแรงบิดเท่ากันนะครับ 440 นิวตันเมตรนะครับ รับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 280 กิโลวัตต์ครับ และนี่ก็จะเป็นหลักๆนะครับที่เป็นข้อแตกต่างระหว่าง Standard Range และ Long Range นะครับ ภายนอกไม่ต้องบอกเลยเหมือนกันทุกประการ แทบจะแยกกันไม่ออกนะครับ การเลือกนะครับรถทั้ง 2 รุ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับหลักๆของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ หรือว่าจะเป็นระยะทางในการวิ่งนะครับ หลายๆ คนอาจจะใช้ในเมืองเป็นหลักจริงๆ Standard Range ก็เพียงพอนะครับ ส่วนใครที่เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อย อาจจะมองไปถึงเรื่องของระยะทางก็จะเลือกในรุ่นของ Long Range นะครับ ซึ่งจะวิ่งได้ไกลกว่าประมาณเกือบ100กิโล100กิโลกว่าๆนั่นเองนะครับ ราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก 160,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 รุ่นก็เลือกตามความเหมาะสมและการใช้งานของลูกค้าเองครับ เลือกรถที่ใช่ใช้ AI ช่วยเหลือ เลือก XPENG แล้วมาพบกับก๊อฟนะครับได้ที่ XPENG สาขา Sukhumvit ครับ แล้วพบกันครับ